สะเทือนโซเชียล เบลล่าขึ้นเทรนด์ X มาดูเกิดอะไรขึ้น สะเทือนโซเชียลเกิดอะไรขึ้น โซเชียลแตกตื่นหลังมีแฮชแท็กเบลล่าแคมเปญพุ่งติดเทรนด์ X อันดับต้นๆ จนก่อความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกคนสวย สาวเบลล่าราณีหรือเปล่า ซึ่งหลังจากเข้าไปสืบเสาะก็พบว่าไม่ใช่ข่าวดราม่าอะไร แต่เป็นข่าวดีเรื่องผลงานใหม่ของเธอนั่นเอง โดยผลงานนี้คือภาพยนตร์ ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ที่จะออกฉายทางสตรีมมิ่งดัง พรามวิดีโอนั่นเอง ซึ่งมีการปล่อยภาพโปรโมทชุดแรกออกมาให้แฟนๆ ได้ตื่นเต้นกัน โดยในเรื่องนี้เบลล่ายังจะได้ร่วมงานครั้งแรกกับไบร์ท วชิรวิชญ์ด้วย เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่น่ารักแบบหวาน คลอด้วยบรรยากาศงานแต่งสไตล์อินเดียจะเป็นยังไง ถ้าต้องมาจัดงานแต่งให้แฟนเก่า ติดตามได้เร็วๆนี้ทางพรามวิดีโอ